ต่อนี้ไปก็ขอบรรดาพระพุทธบริษัททั้งหลายตั้งใจฟังคำแนะนำในการเจริญพระกรรมฐานแตกครู่หนึ่งการเจริญพระกรรมฐานแบบนี้เรียกนว่าเจริญเพื่อบิญาและวิชาสามซึ่งเป็นการปฏิบัติไม่เหมือนกับแบบสุขวิปัสโก วางจริงก็น่าจะจําไม่ด้วยว่าการเจริญพระกรรมฐานในพระพุทธศาสนาเนี่ยมีสี่แบบคือหนึ่งสุขาวิปัสสโกทำสมาธิกับปัญญาเรื่อยๆไปโดยไม่เห็นอะไรเลยเกว่ควายจะได้อรหันสำหรับเตวิโชคือวิชาสามมีความรู้พิเศษเป็นหนึ่งได้พิจิตรคุยาน สามารถเห็นสวรรค์เห็นนรกเห็นผีเห็นทวัน,นด้ยเห็นเปรตสุกกายได้ <c oughs> แล้วก็ปุกเปรวายสารุสติญาณสามารถอนุชาติได้อาสวัตยายญาณสามารถทำกิเลสให้สิ้นไปได้นี่เรียกึว่าวิชาสามสำหรับด้านอภิญญาณนั้นก็มีการแสดงลิ์ต่างๆได้มีหูเป็นคิศมีแสดงลิ์ทางใจเป็นต้น โงความว่า,า,าได้พิญญาหกมีการสนแสดงฤทธิ์ต่างๆเหาะเหินในนากาศทปินมิตรใจต่อใจต่างๆได้ท้กอย่างแล้วก็เหมือนกับวิชาสามก็สามสา,มมารถเนิชาตาได้ด้วยเป็นมีทิฏฐิปยานได้ด้วยสมาสสว่าิเลให้สินไปได้ด้วยสแหรับส่วนที่สี่ที่เรียกว่าปฏริชนันิตายาน มีความรู้คมมีชาสามละพิญญาหกทั้งหมดแต่ว่ามีความเฉลียงสลายกว่าเมื่อเท่าสี่อย่างนี้มีการปฏิบัติไม่เหมือนกันสำหรับสุขสุขสขที่ปัสเจโกก็ทำสมาธิแบบที่เปีเยบโดยไม่เห็นหน้าไม่เห็นหลังไม่เห็นสีไม่เห็นเทวดาว่วาพระอาจารยกำลังเขาสมาธิและวิปัสสนา สำหรับว so nah so ิชาสามจิตจะจับกับสินดวงใดดวงหนึ่งขึ้นมาแล้วเมื่อจิตเข้าถึงอุปจาระสมาธิก็สุดคิดจุกุยานสำหรับอิิญญาหกก็ต้องทำกับสินสิอย่างให้ได้ฌาน4ีทั้งหมดแล้วก็เพื่อนแล้วก็ปฏิบัติเพื่อุดแรนดนอีกชนิตต่างๆสำหรับปรีชมิชายาจะต้องปฏิบัติให้เกรืได้สมาบัตแ8 แล้วก็จะเริ่มพัฒนายาในเมื่อจิตเข้าถึงพระอนาคามีที่จะได้บริสุณวิทยายเรึ่งการฝึกษากรรมฐานก็เขาได้โปรดทราบไว้ด้วยต้งนี้เพราะว่าถ้าเราไปพบที่ไหนจะได้รู้ว่าการปฏิบัติแบบที่ก็าปฏิบัติกันแบบอะไรนี่วิธีปฏิบัติที่เราปฏิบัติกันอยู่นี้คือวิธีบวกเรียว่ามีวิชาสามกาัิยาร่วมกัน แต่พอ่อปิญญานี่นำมามายางเดียวคือมโนยิทธิที่เรียกว่ามีลิทางใจตอนขึ้นตน้นเต็ขึ้นต้นโดยกำลังของิชาสามเมื่อเึ้นจะไปถึงเุือมีนีได้อันนี้เป็นอภิญญาทีมโนยิทธิตอนขึ้นต้นเห็นว,ว่าครูจะแนะนำให้ท่านปัดขันท้าบ้างึอถึงบารมีทองสำเร็จตัวสัมมาสัมพุทธเจ้าบาง และจะถามว่าเวลานี้มีความรู้สึกว่ามีอะไรอยู่ใกล้เห็นพระพุทธเจ้าไหมเห็นเทวดาองค์นั้นไหมเห็นเทวดาองค์นี้ไหมเมื่อคำว่าเห็นในที่นี้ขาบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านเข้าใจไว้สก่อน้วยนั่ยังไม่ได้คาว่าเห็นในที่นี้ไม่ใช่เห็นด้วยลูกตา ตอนนี้ขอทุกคนนะจงใช้สติสมัมปชัญญะให้ดีอย่าลืมว่าเราหลับตาไปแล้วเนื้อคำว่าเห็นในที่นี้มันเป็นอารมณ์ของจิตเป็นทิพย์คือเป็นความเห็นจากจิตถ้าจิตของท่านเป็นทิพย์มากจะเห็นชัดมากจิตของท่านเป็นทิพย์น้อยทะเห็นชัดน้อย รวมความเมื่อขณะที่เราจริญสมาธิอย่นี้จิตของท่านว่างจากกินเลสมากจิตสะอาดมากมาถึงเห็นมากเห็นชัดจิตสุกปรกมากมานก็เห็นไม่ได้ไม่เห็นเลยถ้าจิตสกปรกน้อยแต่ว่าสะอาดน้อยมันก็เห็นไม่ชัดจะเห็นชัดหรือไม่ชัดนีไอความเห็นนี่คือ,อความรู้สึกทางใจ อันดับแรกจะมีความรู้สึกเหมือนอันดับแรกจะมีความรู้สึกเหมือนว่าเราลวงตัวเองเรานึกเอาเองอาจจะเห็นเป็นอย่างนั้นเรื่องการสงสัยค่อยตัดไปเลยนะให้มั่นใจว่าขณะใดที่จิตเราอบรมสมาธิจิตเราปรสมาธิขณะนั้นกิเลสไม่มีเข้ามายุ่ง ความรู้สึกในขณะนั้นเป็นความรู้สึกที่ถูกต้องทั้งหมดดังนั้นเวลาที่ครูเข้าไปแนะนําท่านให้ความจริงการฝึกแบบนี้เนะี่ยเราลัทธิวม,มากเกินไปสมัยก่อนการฝึกเขาไม่เข้าวิเคราะห์กันแบบนี้เป็นเพียงแนะนําให้นิดๆหน่อยอยแล้วกาดูแนวสีกันเอาเองแล้วก็ฝึกฝนกันเราเอง จะเป็นด้านสุขะอุปเสกโกติวิชโชชละสินโยปฏิสัมมิทัปปะโตก็ตามไม่มีครูเขาเขาไปนั่งจำที่จำใยเขาแนะนำให้เราแล้ว,ลวเราแค่เข้าใจแค่ไหนแล้วเขาไปทำตามนั้นได้หรือไม่ได้ก็เป็นเรื่องของเราครูเขาไม่ไปตามคำ่สอน ตอนนี้เห็นมาองสมเด็จพระจินวรบรสัาสนามีพระมหากรุณาธิคุณให้สอนอย่างนี้ก็สอนตามนี้แต่ว่าขอท่านที่ได้เป็นแล้วนะอย่าปล่อยให้เราเสียใช่ไหมแ้ามีบางรายได้แต่การกลับไปบ้านไม่ทำเพลงว่าต้องมีให้สุดคนมีคนโง่แบบนี้ก็มีแต่ว่าทางคณะก็ไม่เสียดาย ทานคณะสีว่าคาตาโรตถาคตาพระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าตถาคตเป็นเพียงผี่บอกบอกให้ไปแล้วได้ไปแล้วจะรักษาไม่ได้หรือไม่ได้ก็เป็นเรื่องของท่านทางคณะไม่มีการผลูกพันใดๆทั้งสิ้นสีว่าให้แล้วคนแล้วกันไปท่านจะดีหรือท่านจะชั่วก็เป็นเรื่องของท่านจะทรงไม่ได้ดีขึ้นไปหรือจะเสื่อมลงก็เป็นเรื่องของท่าน เรื่อทางสำนักไม่ห่วงทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าถ้าให้เหมือนกับพ่อแม่ที่ให้สมบัติไปแล้วท่าลูกปกครองไม่ได้ที่จะท่านตามไปสงสารเพ่ประโยชน์อะไรไอ้คนที่เขาหามาให้เาหาาหาขา ح, หามาได้ความเหนื่อยยากเขาก็สาหามาได้แต่เราเป็นผู้รับเท่านั้นไม่สามารถจะรักษาได้ก็เ,เป็นเรื่องของท่านต่อไปก็มาสร้างความเข้าใจในจุดแรกสําหรับที่ท่านปฏิบัติใหม่ แล้ว่าเป็นปฏิบัติใหม่คนดีปฏิบัติเก่าคนดีอารมณ์แรกที่เราจะเข้าฝึกสมาธิสิ่งที่มีความสำคัญจริงๆก็คือศีลเรื่องของศีลนี่นับตั้งแต่เวลานี้เป็นต้นไปให้มันบริสุทธิ์ตลอดชีวิตถ้าว่าศีลแล้วไม่บริสุทธิ์สมาธิมันก็ไม่ทรงตัวมันก็เสื่อม แตื่อสมาธิไม่ทรงตัวปัญญามันก็สลายในผลที่เราได้ไปมันก็ไม่มีเพราะว่าคําว่ามโนยิธิคือริษฐางใจเรื่องพัญญานี่อภิญญานี้ไม่อยู่กับคนเร็วอปิญญาแปลว่ารู้ยิ่งกว่าอารมณ์ปกติอารมณ์ปกติเราไม่สามารถจะเห็นนรกได้เห็นยมาไม่สามารถจะเห็นเปรตอสุรกายได้นรกผีได้เทวดาภุมแลพรรม เราไม่สามารถเห็นได้เราไม่สามารถจะไปได้เมื่อเราทรงออกกินยาเรารู้ยิ่งกวา่าจิตธรรมดาเราไปได้เราเห็นได้แล้ว <c> เ <oughs> มืม่อเราไปได้เห็นได้ก็อาศัยอะไรเป็นเหตุอันดับแรกก็ต้องมีศีลบริสุทธิ์แทนเรื่องของศีลนี่ขบรรดาชนพุทธบริษัทต้องทรงตลอดชีวิต อย่าถือความจําเป็นเป็นเรื่องสําคัญเพราะอะไรเพราะว่าถ้าศินไม่บริสุทธิ์ท่านก็มีโอกาสจะลงนรกสินข้อใดข้นอนหนึ่งก็ตามข้ามบกพร่องก็มีโอกาสลงนรกใน่เมื่อเราเป็นสมบัติของนรกเราจะทรงอภิญญาได้อย่างไงมันไม่ได้อภิญญานีเขาส่งไปเพื่อเป็นเทวดาเป็นสมและปลาน ไม่บรสุทธิ์ก็เปยาเพื่อไปในโลกฉะนั้นคนที่ศีลไม่บริสุทธิ์ยังไม่สามารถจะเข้าจุลาโมนีเจรีสถานได้ถ้าเราเออสมาธิจะพอใช้ได้ไปได้ก็เข้าจุลาโมนีไม่ได้อันนี้เปืนอเครื่องวัดถ้าาว่าใครศีลไม่บริสุทธิ์มาก่อนรีบตัดสินใจตั้งแต่เวลานี้ก็ <c oughs> นับสนบ,บัดนี้เป็นต้นไปเราจะทรงศินห้าให้บริสุทธิ์ แต่คนที่มีกำลังใจก็ถึงรัญญาตนาคมมีจิตจะติดทิ้นแปดเป็นอารมณ์เมื่อถึงเลยสุดดีแล้วเราก็ยังไปไม่ได้ตอนนี้ก็ตะระวังใจระวางใจคือว่าจะให้ยุ่งกันอวนหน้าขณะที่เราจะทรงสมาธิจิต ัดความรู้ส um, ึกความปลอใจในรูปสวยเสียงเกากลิ่นหอมรสอร่อยสัมผัสระหว่างเพศทส่หมดอดใจว่าเดี๋ยวเดียวมันไม่ตายตัดสินใจว่าเราไม่ต้องการมันเลยร่างกายของใครเราก็ไม่ต้องการร่างกายของเราเราก็ไม่ห่วงมันจะตายแค่ในเวลานี้ก็เชิญ ถ้าตายเวลานี้อย่างเ็วที่สุดเราก็ไปเกิดในกามาวาจรสวรรค์สวรรค์หกทันถ้ารมเราดีนิดหน่อยใจเรียบชี่เลียงกันว่าเป็นฌานเราก็เกิดเป็นลมถ้าจิตของเราไม่นิยมโลกกรทมไม่ความ,มนิยมโลกีดีใสเห็นว่ากายเกิดเป็นมนุษย์ความเป็นทุกข์ความเป็นเทวดาหรือชมพักทุกข์ชั่วคราวไม่แน่นอน งองมอสมเด็จพระจินวรรณทรงตรัสว่านิพานนางประมังสุข,ขังนิพานจะศักดอย่างยิ่งเราต้องการนิพานใหน้ขณะที่ท่านหลายตัดสินใจว่าแรางกายนี้ไม่มีความหมายสําหรับเรา่รางกายของคนเื็นเราไม่ควรศาสนาตั์สินไม่มีความหมายสําหรับเราเราจะตายเนื่อเวลานี้ก็เฉิเราต้องการนิผพาน อ้จิตใจของมาดาเรื่บริษัทต,ตัดอย่างนี้อารมณ์ติดกับ้ันเืียว่าเป็นจิตสะอาดที่สุดจิตตรงนี้แหละมีความสําคัญสว่างหรือไม่สว่างมันอยู่กันตรงนี้นหนึ่งศีลบริสุทธิ์สองอารมณ์สมาธิทรงตัวสามมีการตัดสิ้นใจเด็ดขาด เห็นไมื่าอร่างกายก็เรามันเกิดมาเพื่อตายเราจะอยู่ไปไม่นานมันก็ตาย้วเมื่อเราอวัยวกายเราตายนี่เราจะแบกอะไรไปได้บ้างแบกหัวไปรก็แบกเมียไปก็แบกลูกแบกพ่อแบกแม่แบกพี่แบกน้องแบกทรัพย์แบกสินแบกไปได้ไหมเป็นอันเลอกความตายมาถึงความเป็นสามีพัญญาบิดามารดาลูกหลานเหลนหมด ไม่มีเหลือไม่มีใครเข้าไปกับเราเราไป,ไปแต่คนเดียว้วสิ่งที่มันไม่ไปกับเราอีกที่สิ่งที่เราใต้คิดติดกก็คือร่างกายร่างกายที่ว่าเป็นเราเป็นพวกเราเน,ราน,ราน,รานี่ความจริงมันไม่ใช่มันเป็นเปลือกที่อาศัยโชคราแต่ไม่ได้ความสุขส,ขส,ขสขขงโตกโชคทำไมมีจาระปัสสาวะน้ำเลือดํำเ,ำเ,ำเำหลือมน้อง มีโรคภัยไข้เจ็บเกลียดเรียนในวิสุทธิความตายเข้ามาถึงเมื่อร่างกายมันตายจิตก็ไม่ได้ตายถ้าจิตดีก็ไปโ่สุคติมีสวรรค์พรมนิพพานถ้าจิตเลวก็ไปโ่สุขติมีนรกเป็นสุขกายสติลิขานยิ่ถ้าเกิดเป็นคนก็เป็นคนเลวมีความสําคัญอยู่ที่จิตเราคือจิตเรียกที่เรียกว่าทิสมาในกาย เลาขอเร่มดาท่านพุทธมิจฉาเวลาที่ท่านจะทรงสมาธิจิตอันดับแรกให้ใช้ปัญญาพิจารณาร่างกายสุก่อนในวิเาีพิจารณาความตามความเมตเกียงสิ่งบังคับนั่งคือสี้นนุ่ยทำใยานชำระให้บริสุทธิ์เต่งขึ้นมาเช้าจะึคิดเสมอว่าสินห้าข้อมีอะไรบ้างเราจะทรงสินให้บริสุทธิ์ แล้วก็สมาธิจิตมีอะไรอาจารย์ก็สั่งภาวนาวาันะมะาาพาทะควบคู่กับลมหา,ออลายใจเขา้าออกเวลาหายใจเข้านี่วันมะเวลาหายใจออกนีก่เราพะทะอันนี้เราจะส่งไว้ตามจังหวะของเวลาและจิตที่เราจะไม่ยอมทิ้งก็ไม่เราคิอว่าราคะความรักในระหว่างเพศเนร่างกายของเราคนดี มันเร็วม anyway, ันสุขปรกร่างกายเขาื zos, ่นก็สุขปรกบนอกจากสุขปรกอบแล้วมันก็เสื forme, ่อมโทรมเต็มด้วยความทุกข์มีโรคภัยไข้เจ็บเดียดเดียนในสุขภพกายร่างกายนี้ไม่มีความหมายถ้าเราหลงในร่างกายเราก็จะมีแต่ความทุกข์ความสุขที่มันจะมีอยู่ได้คือเราไม่มีร่างกายนี้ต่อไป ตามที่พระอินทรงสัตว์ในสมัยเม่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงผลดิดจดับขันธ์เข้าสู่ธาตุปฏิปันธ์ท่านทรงเปล่งวาจาว่าเตสังบูปสมโอสุโคซึ่งแปลเป็นเยีความว่าการเข้าไปสงบกายนั่นเท่าเป็นสุขมีหมายความว่าพืพระพุทธเจา้าทรงนิพพานแล้วขันธ์ห้ากายเปนขันธ์นห้าแบบนี้ไม่มีอีก มีแต่สภาวะปลิพานมีความสุขอย่างดีิงให้เราวันทั้งวันให้มีความรู้สึกอยู่เสมอว,ว่าร่างกายนี้ไม่ช้าก็พังร่างกายคนอื่นไม่ช้าก็พังร่างกายเราร่างกายเขาเต็มไปด้วยความสุขสงบเต็มไปด้วยความทุกมันทุดซนทุกวันไม่ช้าก็ตาย เมื่อเมื่อเราทราบว่ารเยตายเราจะต้องตัดอะไรในสิ่งความชั่วที่มีเกิดกับจิตคืนหนึ่งราคะความรักในระหว่างวัตถุกบุคคลที่เรียกว่ารูปสวยจะไม่รูปคนรูปวัตถุร็ตามอย่าไปสนใจมันไม่มีอะไรสวยหรอกมันมีแต่ความสุขรกเสียงเพราะผ่านโอแล้วก็หายไปกลิ่นหอมผ่านจมมกแล้วก็หายไป รสอร่อยฝ่ายปลายลิ้นกับขาก็กลางลิ้นขึ่งคนลิ้นก็หายไปแล้วก็สัมผัสระหว่างเพศไอ้สัมผัสนี่แหละตัวระยยำที่สุดไม่ได้สร้างความสุขขึ้มานเลยมันมีแต่ความทุข์นั่นอยู่ด้วยกันมันสวยสดงงามหนุ่มสาวอร่อการตลอดสมัยเนี่ยแก่ลงไปทุกวันทุกวันทุกวัน ชาวบหาเขาแก่ให้เราดูชาวบ้านเขาทุบให้เราดูถ้าเราจำแล้วมันก็ไม่ผิดใจเรื่องนี้แต่ <c oughs> ว,ว่ายามปกติอาจจะเลิกไม่ได้แต่ว,ว่าเวลาที่จะเรียนกรรมฐานต้องตัดใจให้มีสภาพเป็นอย่างนี้จิตจะได้สะอาดโดยการเรียสอง <c oughs> าอารมณ์ขึ้ความโลอย้า้มี <c oughs> ขึ้นในขณะที่จิตทรงสมาธิีวยกว่าใครตายแล้วแบกอะไรไปได้บ้าง มีกินม so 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 ีใช so ้เ like ท่าเดิมีความสามารถจะดึงหาต่อไปคำว่าลบในที่นี้หมายถึงว่าไปโกงเขาจะหากินเดยสัมมาชีวะใช้ได้แล้วไปพดไโกงมันรวยเท่าไหร่ก็ใช้ได้หมยถือว่าลบแต่ว่าได้มาแล้วจงอย่าคิดว่าเรากรรมันจะอยู่จะได้เพื่อการตลอดการตลอดสมัยต้องคิดว่าทรัพย์สมบัติเงินทองทีหาไม่ได้ไม่ช่าเรากรรมันแต่งคนก็ต่งแยกทางกัน มันไม่ไปก่อนเราเราก็ไปก่อนมันตายมาลงข้องค,ความโกรธความสโสดจะให้มันถึงมอีคิดเสียว่าคนที่เกิดมาในโลกนี้น่ะเป็นท้ายของที่เหลสตัญหาควาทานและนนกุศลนกรรันคนที่ทำไม,ม่ถูกใจคนเป็นคนเลวเพราะเป็นการสร้างมิตร ถ้าเราจะคิดโกรธคิดประหัตประหารก็ไม่มีความจําเป็นแตาคนประเภทนั้นก็มีความทุกข์อยู่ทุกวันไม่ช้ามันก็ตายแเไม่เห็นความหลงตัวนี้แล้วก็หลงจิตที่เราจะคิดว่ามนุษย์โลกดีเทวโลกดีคนมเนโลกดีจะไม่มีสำหรับเราเราตัดทิ้งใจว่าร่างกายของเราจะมีชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายชาติต่อไปไม่มีอีกนั่นคือสิงที่เราต้องการนั่นก็คือปลิพาัน์ เวลาก่อนหลักบรรดาแต่พุทธบริษัทคิดอย่างนี้ได้ตื่นมาใหม่ๆคิดอย่างนี้เดินมาเดินไปนึกได้ทางานอยู่นึกได้กองคิดไม่คิดไม่ได้กว่าแล้วไปทําอย่างนี้ไม่ช้าเอาม,มันก็ชินไม่เม,มื่ถมถอารมณ์ชินแค่อารมณ์ทรงฌานจิตไม่ก็สะอาดตลอดถ้าจิตคุณน่สันส้นหรือสะอาดอาัจฉญญาที่ท่านได้เนี่ยมันจะมีแต่ความแจ่มใสตลอดเวลา แล้วก็จะใช้ได้ทุกเวลาเวลาจะใช้เนยไม่ต้องเปนนั่งหลับตาเข้าทันหรนึกอยากจะรู้นึกอยากเห็นอะไรก็รู้ได้ทันทีนทันใดถ้าท,ที่สะอาดแตบบ่นี้แล้วก็รู้ได้ชัดเจนแั่มใสมากอนนี่เตือนสำหรับบัรดาในพุทธบริษัทที่ได้แล้วในรายการหนึ่งเวลาที่จะเริญสมาธิิตท่านสั่งให้กำหนดภาพพระขึ้นมาในอก การจริงเราไปเชื่อไหนเชื่อไหนเราก็ไปได้แล้วก็ต้องควบกําลังใจนิดเราเราเห็นพระพุทธเจ้าในพระว่าอะไรเวลาเริ่มภาวนาเน้นถึงภาพพระพุทธเจ้าทรงประทับอยู่ในอกให้มีความแจ่มใสถ้ามันยังไม่ใสล้วก็ยังไม่ไปไหนนข้รับนะครับพอนึกภาพเปิดสายเสียว แต่ไม่เห็นภาพในออกาสเท่าไหร่ออกไปที่ไหนใสเท,ท่านั้นสว่างเท่านั้นชัดเจนเท่านั้นอันนี้ต้องทําให้เป็นประจําและก็ตปริการที่ต่อไปสำหรับท่านที่ได้แล้วทุกครั้งที่ทําสมาธิจิตท่านจะไปไหนก่อนก็ช่างสิ่งที่มีความสําสคัญนั่นก็คือเอาอาทิตย์สมาลัยกายกายที่เปิดไปที่มีพาน ไปนั sea, ่งอยู night, to to ่ตอหน้าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือว่าจะไปดีบ้างของเราด้ถ้าไปดีบ้างของเรา้าไม่เห็นพระพุทธเจ้านึกถึงท่านได้ก็มาจริงในการแล้ถ้ามีความขัดข้องอะไรก็ทูลถามระององค์กลับมาอย่างไรทําให้ได้เอาชีวิตเท่าไหล่แต่นี้ใช้ได้ถ้าหากว่าทําได้อย่างนี้ที่เรียกว่าคาว่าเสื่อมนล้วมันไม่มีมีแต่จะดีขึ้น เอเสหลบคนเก่าและคนใหม่เขาฟังได้ด้วยแลหลักท่านผู้มาใหมา่จริงๆที่ยังไม่ได้ให้ปฏิบาททานนัติตามนี้ตอนนี้ไปเขายังลดการสอนแล้วเว้นเวลาไว้ประมาณสิบนาทีในช่วงที่เว้นเวลาประมาณสิบนาทีเนี่ยให้ทุกท่านอาวนาเกเวลาภาวนาอย่ไปอยากรูอยากเห็นนะ เวลาทำใจสะบบายกำหนดรู้ลมหายใจเข้าเวลาหายใจเข้านึกว่านะมะเวลาหายใจออกนึกว่าผัดผเวลาที่กำหนดรู้ลมหายใจเข้าใจออกต้ยาบังคับลมหายใจปล่อยลมหายใจเป็นไปตามปกติว่ามันจะให้ใจเบาให้ใจแรงให้ใจสั้นให้ใจยาวกพราฉังามันเอาจิตเข้าไปรู้ เพื่อให้จิตเป็นสมาธิเอาจิตเข้าไปรู้ว่านี่เราหายใจเข้ารู้ว่าเราหายใจออกแล้วก็ตอนนี้ไม่ต้องแล้พอหายใจเข้าวันน็นกในวันละม้หายใจออกนี่นวัาาาวนพระในเวลาที่นิกวันละม้กพระท้าตลอดรู้ลมหลายใจทําจิตสบายยเบา,บาๆอย่าทำอารมณ์ให้มันเครียดมีที่ฝึกแบบนี้ไม่เหมือนฝึกแบบสุขังส์ภาโก แล it, ้วก็ไม่เหมือนสุดแบบกสิณเป็นแต่แบบสุศพิเศษก็ขึ้นโดยวิชาสามฉะนั้นเวลาภาวนาขั้นต้นความจิตสบายๆเบาๆอย่าให้หนักนักแล้วก็พยายามังคับจิตอย่าให้มันอยากรู้อย่าให้มันอยากเห็นสิ่งที่ต้องการอยากในเวลานี้ก็อยากจะรู้นี่ลมไม่ใจเข้าหรือไม่หอยใจเข้าก็รู้ว่า เข้าใจเข้าแล้วภาวนาวันละมะเวลาใจออกก็ภาวนาวันปักพักนักงากำลังใจไม่แค่ตอนนี้เบาๆจะสบายแย้ามันเครียดเกินไปอันนี้เวลาที่ดึงเราไม่ใจเข้าใจออกทำภาวนามันก็มีบ้างเป็นของธรรมดาอารมณ์ที่มันพุ่งเอาเล่าโลกน่าเล่าที่เท่ารอยเป็นของธรรมดาอย่าเป็นกังวลเลย มันอยากจะฟุ้งก็เชิญมันฟุ้งมันเมยไม่รู้ตัวกันดิงมันก็มาใหม่ทำอย่างนี้เป็นปกติอันนี้เวลาที่ครูเขาไปแนะนำท่านตอนนี้แหละเป็นเรื่องที่มีความสำคัญครูเขาไปแนะนำท่านตอนนี้ท่านพักคำภาวนาเสียพักกาหนดรู้ลมหายใจก็ออกทําจิตสบายฟังคําแนะนําของครู อยฟังคำแนะนำนะอย่าฟังแบบนกแก้วนกคุณทองนะต้องจิตน้อมไปตามนั้นทันทีถ้าครูสั่งให้ตัดขันห้างท่านย็นในเ่อร่างกายเป็นสศพก็ป็นทุกข์ถ้าทุกข์ก็จะรู้ว่าอะไรมันเป็นทุกข์มันเป็นทุกข์จริงจริงจริงยิวก็ทุกข์ปวดต้องขี้ปวดต้องเยี่ยวก็ทุกข์ป่วยไข้ไม่สบายก็ทุกข์แก่ก็ทุกข์ ไล้มีความปัจจณาไม่สมหวังไม่กระทุกเราต้องรู้นึกจากทุกทีแล้วให้เห็นทุกใต้เท้าสังเวยต่าขันห้าไม่มีความหมายร่างกายไม่มีความหมายตายแล้วดูส่ายเขาตายตายแล้วเราก็ต้องทอดทิ้งไปแล้วจิตเป็นลึกถึงภาพคนตายมันแบกอะไรไปได้บ้างในความทุกข์ก่อนที่เราจะมาที่วัดทำงานทําการทุกอย่างเรามันทุกข์ทั้งหมด คยคิดมากว่ามัเป็นรูปให้จิตมาเห็นอการก็พาดนั่งครูบอกให้ตัดแล้วก็ตัดให้เ็ดขาดว่าชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายเราเกิดมามีร่างกายก็ความโง่ตอบตอนนี้ไม่โง่แล้วไม่เอามีแล้เกิดเป็นคนก็ไม่เอาเกิดเป็นเทวดาก็ไม่เอาเกิดเป็นตร้งแมวเราต้องการอย่างเดียวคือผลิตไทย ในต่อไปเจค้ครูเขาแนะนำเราบบฟังแล้วก็คิดตามตัดสินใจไปทันทีที่อย่างนี้ถ้ามีผลทันทีทันใดแม่ลวงเขเหยียดแจยมใสและต่อไปนี้ไปเขมรดาท่านผู้บริสัทธิ์หลายตั้งกายให้ตรงจำลงจิตให้มันกำหนดร,รู้หรือไม่ใจเขาออกใช้คำภาวนาและเจรณาตามาามัจฉริยะใสยิ่งกว่าวี่อัจิยะบอกเวลาแต่ถึงยาวบอกคลิกจะคนเลสนะ นั่นเป็นเวลาที่โชผู้ขุดจะเข้าไปแนะนำทั้งเริ่มปฏิบัติได้แล้ว